สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน ก็มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะจ้า มาเฮ็ดบุญนำกันเด้อจ้าเด้อ หลวงปู่วัดป่าเพิ่นมาบิณฑบาตทุกวันเสาร์เนาะจ้า บรรยากาศทำบุญใส่บาตรเนาะค่ะ บรรยากาศเตรียมรอใส่บาตรกันเนาะจ้าพี่น้อง มาเอาบุญนำกันเด้อจ้าเด้อ มาเฮ็ดบุญนำกันเด้อจ้า ค่ะ ใส่บาตรทำบุญแล้ว ยายแดงก็สิพามาชมทุ่งนาสีเขียวๆ คือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง บรรยากาศช่วงยามมื้อเช้าเนาะค่ะ บรรยากาศดีๆ เนาะจ้ะ มีลมเย็นๆ นำเนาะค่ะ ฝนก็บ่ตกหลายมื้อแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง บรรยากาศบ้านนาเฮาเนาะจ้ะ บรรยากาศดีคักเนาะค่ะ แต่หญ้าข้าวก็หลายๆ คือเก่าเนาะจ้ะ ค่ะ ยายแดงก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะจ้ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย